ก็สวัสดีนะครับ กับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงว่า ในปี 2021 นี้ NINJA400 ยังเป็นรถที่ยังน่าขับอยู่อีกไหม ก็ เราจะมาเล่ากันให้ฟังนะครับสำหรับ คนที่ ซื้อรถมาอย่างผม ที่ไม่เคยเอาไป ทำอะไรเลย ปล่อยสภาพเดิมๆ สภาพแบบ ออกโรงงานมายังไงก็เป็นอย่างนั้นนะครับ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรก็ ใช้เกรดสังเคราะห์ดีไปเลย แล้วก็ การกรองอะไรนี่ใช้เดิมหมดแล้วในการเปลี่ยนครับไม่ใส่กรองแต่งกรองอะไรทั้งสิ้นนะครับ การเติมน้ำมันก็เติม แก๊สโซฮอล์95 ปกตินะครับ ก็ไม่ได้ไปสลับอะไร ให้มัน เยอะ แต่ถามว่า เคยสลับไหม เคยนะครับ เคยสลับเป็น E20 นะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะครับ แค่ลองดูนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาพูดถึงว่า ในปี 2021 เนี่ย NINJA400 อ่ะมันยังเป็นรถที่ยังน่า ซื้อ น่าจับมาใช้อยู่อีกไหม ผมจะมาพูดให้ฟังนะครับ สำหรับ ผมใช้งานมาก็ 2 ปีจะ 3 ปีครับ ก็ไม่เคยดัดแปลงสภาพเลย ไม่เคย ง่ายๆท่อไม่เคยเปลี่ยนอะเดิมๆนะ ถามว่ามันเป็นรถที่ยังน่าซื้อไหม ก็ ในปี 21 เนี่ย ผมอยากให้รอไปก่อนนะครับ รอดูว่าจะมี รถ รุ่นไหนออกมาอีก ยังไม่อยากให้ซื้อนะครับ ปี 2021 เนี่ยนะครับ คนที่คิดจะออกใหม่นะครับ อดใจรอสักหน่อยหนึ่งนะครับ อย่าพึ่ง เพราะว่าตอนเนี้ย คลาสที่ ไม่ใช่บิ๊กไบค์นะครับ คลาสที่แบบว่า ลามไปบิ๊กไบค์นิดนึงก็ได้อะ คลาสตั้งแต่ 150 ซีซีนะครับ ถึง 500 ซีซีนะครับ ในตอนนี้ ก็ มีหลายค่ายหลายรุ่นนะครับ ซึ่ง อ่ะ เอาจาก top เลยนะครับ top ที่ว่าเห็นคนขับเยอะนะครับ อ่ะ R15 นะครับ R15 ผมไม่เกี่ยง ซีซีนะครับ R15 ผมก็ในตัวผมมองว่าเป็นบิ๊กไบค์นะครับ R15 ก็คันใหญ่ผมว่าบิ๊กไบค์แล้วไม่ต้องไปอะไรกับ ซีซีครับ การขับรถเรา ถึงจุดหมายสำคัญกว่าครับ ขับสวยๆนะครับ R15 R3 ตัวใหม่นะครับ แล้วก็ Ninja 400 นะครับ แล้วก็ CBR 500R นะครับ โฉมใหม่นะครับ ไม่ใช่โฉมเก่า ก็เป็นรถที่ระดับ top นะครับ ที่พูดมาเนี่ยก็เห็นคนใช้งานเยอะนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่อยากให้ซื้อ เพราะว่าอยากให้รอดูรถใหม่นะครับ เพราะว่า อ่ะ Ninja 400 นะครับ เป็นรถที่แบบว่า โกงนิดนึงนะครับ ในคลาสที่ไม่เกิน 500 ซีซีนะครับ คือมันติดโกงนิดนึงที่ว่า มันสามารถทำความเร็วรถอะ ได้ดี ดีใช้คำว่า โกงในคลาสเลยก็ได้นะครับ ซึ่ง 200 บวกนะครับ ก็เดิมๆ 200 บวกครับ คันนี้200 201 นะครับ ที่ทำได้นะครับ ท่อเดิมเนี่ยครับ ท่อเดิม บางคนครับไปใส่ท่อแท้ ท่อแท้นะครับ ท่อแท้ที่แบบว่าแท้ๆเลยอ่ะ มันจะเพิ่มม้ามาครับ แล้วมันก็จะแรงกว่านี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่โกงนะครับ สำหรับการใช้งานที่ใช้มานะครับ ยังไม่เจอปัญหาอะไรนะครับ เอ๊ะ แต่ว่าผมเจอปัญหาอย่างหนึ่งคือ นิดหน่อย ไม่รู้ว่าถือเป็นปัญหาหรือเปล่า นิดหน่อยนิดหน่อยที่แบบว่าการใส่เกียร์เข้าไปนะครับ บางทีเราถอนเกียร์นะครับ เกียร์ไม่เข้าครับ งึ้นโชว์เลยครับ คือกำคลัตช์ดีนะครับ หรือว่าช่วงที่แบบ เรารีบ ถอนเกียร์แล้วเรารีบส่งคันเร่งในการที่จะแซงนะครับ ผมเป็นหลายรอบแล้ว แต่ผมก็ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเพราะผมก็ได้ครับ ที่ว่า อาจจะขับไม่เก่งก็ได้ แต่ ก็ปัญหาสำหรับผมมันก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ถามว่าการพลิกตัวในการเข้าโค้งอะไรของ 400 ก็ถือว่าดีนะครับ ก็ไปเปลี่ยนยางดีๆสักเส้นสักคู่หนึ่ง เอายางดีๆยี่ห้อดีๆเลยครับ มันก็จะ มีประสิทธิภาพในการเข้าโค้งมากกว่านี้นะครับ ก็ส่วน อัตราเร่งของ 400 เนี่ยครับ ก็ ถือว่าใช้คำว่าดึงนะครับ แต่ยังไม่ใช้คำว่ากระชาก แค่รู้สึกว่าดึง นิดหน่อย แรงม้าก็ ทอร์กมันในการอัตราการเร่งมันไม่ได้มากอะไรครับ มันจะไปอาศัยรอบสูงๆของรถในการทำความเร็วมากกว่าสำหรับ Ninja 400 ต่างจาก CB 500R นะครับ ซึ่ง แรงดึงของมันก็ ทำให้สัมผัสได้ว่าดึงหน่วงๆเลยครับ ดึงแบบ เกือบโยกไปข้างหลังเลยในการแทกออกไป แต่ว่า CBR 500R รอบเขาก็จะมาแบบในรอบจำกัดนะครับ เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะครับ มันคนละสไตล์นะครับ ก็ มันก็ดีไปคนละแบบนะครับ ในการ ขับขี่บนท้องถนนสำหรับ CBR 500 นะครับ การใช้แซงรถ การ อะไรไงอะอัตราการเร่งมันดีกว่าครับ ซึ่งถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ความเร็วอะไรนะครับ CBR 500R เลยครับ ประหยัดน้ำมันดีครับ แต่ถามว่า 400 กินน้ำมันไหมเหรอ ผมเข้าออกกรุงเทพบ่อยครับ เข้าออกกรุงเทพมา ปากช่องอะไรประมาณนี้ครับ กรุงเทพมา แถวปากช่องเขาใหญ่ครับ ผม ใช้น้ำมัน100เดียวนะครับ ตอนที่มันยังไม่ขึ้นนะครับ ซึ่งน้ำมัน100เดียวนี่ขึ้นมา3ขีดนะครับ ขึ้นมา3ขีด ผมขี่มาจากกรุงเทพนะครับ ใช้ความเร็ว 101 อาจจะยืนพื้นมี90 95 100 ใช้แซงอาจจะ110 อะไรประมาณเนี้ย น้ำมัน100เดียว ใช้มาได้อย่างเดียวนะครับ <laughs> ไม่ได้ว่าไปกลับนะครับ ใช้มาได้อย่างเดียว ก็ ใช้นานไม่นานแล้ว <laughs> ยังไม่ได้ขัดท่อเลย ซึ่ง เป็นรถใช้งานจริงครับ ไม่ได้ว่า เราจะ ซื้อมาทำอะไร เราซื้อมาใช้งานนะครับ เราก็ ดูแลบ้าง ไม่ดูแลบ้างนะครับ แต่ถามว่าขับไหม ก็ ไม่ค่อยได้ขับนะครับ รถ2 ปีนะครับ2 ปีกว่าๆจะ2 ปีครึ่งนะครับ เกือบ3 ปีอ่ะ2 ปีครึ่งกว่าๆไม้รถแค่นี้ครับ ก็ ไม่ค่อยได้ขับครับ ส่วนมากก็ ไปขับรถคันเล็กๆที่เราแต่ง คันนี้ก็เอาไว้ ขับ เอาจริงๆนะซื้อมานี่ขับแถวปากซอยไม่ค่อยได้ไปไหนหรอก มีเข้าออกกรุงเทพเล็กน้อยครับ ส่วนมากไปรถยนต์ ลองฟังเสียงครับ มันก็เดิมๆมาแหละ แต่อยากให้ฟังเสียงว่าเราใช้มา2 ปีครึ่งกว่าๆเนี่ย เสียงเครื่องมันเป็นยังไง ครับ เสียงเครื่อง ไม่ต้องตกใจนะครับ เสียงเครื่องของ Ninja 400 มันจะ ดังๆนะครับ ดังๆ มันจะไม่เงียบนะครับ เครื่อง Ninja 400 ต่อให้ท่อเดิมนะครับ ไม่ใช่เสียงท่อนะ เสียงเครื่องมันจะดังๆ ก็ จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็หลังจากนี้เราก็จะมาสรุปกันนะครับว่าในปี 2021 เนี่ย สำหรับในความคิดผมอะ อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับว่า ยังไม่อยากให้ออกเจ้า Ninja 400 นะครับ อยากให้รอดูรถ ตัวใหม่ๆนะครับ ที่กำลังจะเข้ามา อาจจะเป็นแบบทำ 400 cc มาเป็น 4 สูบก็ได้นะครับ 4 สูบ ก็มันยังน่าซื้อกว่านะครับ ตอนนี้ก็ ZX 25R มานะครับ ซึ่งเป็น 4 สูบ ซึ่งเห็นเพื่อนว่ามันซื้อมาเสียดายมากนะครับ ซึ่ง มีดีแค่ออปชั่นครับ กับขี่ชิวๆนะครับ มันไม่ได้สนุกอะไรขนาดนั้น ลากรอบมาเยอะก็จริงครับ ก็ลากไปครับ มันก็ สำหรับคนที่ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ ซื้อมาขับเล่นๆ ของเล่นนะครับสำหรับคนรวยนะ คนรวย ZX 25R นะครับ ถ้าเป็นคนรวยก็ซื้อมาขับเล่นขับมาจอดได้เสียงหวานๆเพราะๆนะ ก็ แต่ถ้ามันเป็น 400 ในอัตรา 4 สูบ แล้วก็เป็นสปอร์ตนะครับ อาจจะเป็น sport touring ก็ได้ครับ ผมว่ามันจะน่าสนใจกว่านะครับ ผมอยากให้รออีกนิดนึงเผื่อทางค่ายต่างๆ อาจจะทำรถ ที่มา ฉีกกระแสนะครับ อาจจะมาแบบ เท่ๆเลยก็ได้นะครับ อยากให้รอไปก่อนนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนจะได้ รู้ประสบการณ์ที่ผมเล่าและเตือนนะครับ ว่าอย่าเพิ่งซื้อนะครับให้ดูไปก่อน ถ้าสมมติว่าในปี 2021 เนี่ยนะครับ แล้วก็ถึงปี 2022 ไป นะครับ ถ้ายังไม่มีรถอะไรออกมาก็ ออกได้ตามสบายนะครับ แต่ตอนนี้อยากให้ ดูไปก่อนนะครับ รอรถตัวอื่นมานะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีนะครับ